ครับ สวัสดีครับผม มาแล้วครับ คนแซ่บเบอร์หนึ่ง นี่แหละ มาแล้ว ดูครับเนี่ยครับความลำบากครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยไปไงวะ เย็ดเค ไอ้สัตว์ขนลุกเลย เฮ้ยไปได้ว่ะ เจ๋งว่ะเอาละครับ สวัสดีครับฝากแชร์หน่อยฝากแชร์หน่อยเร็วมาแล้วครับ3เบอร์3คันเบอร์4เบอร์4เมื่อกี้ลืมครับมัวแต่มองลืมถ่าย อุ้ย ก็ได้ว่ะ แต่ไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้ว่ะ อย่างเจ๋งอ่ะอย่างเจ๋งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครวะไอ้ใหม่อะ เฮ้ยเร็ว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  เอาละ จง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  เฮ้ย ไปทำอะไร ไปทำอะไรวะ เอาละครับ
ยกเลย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  ยกเลย เบียดยกอย่างนั้นแหละ ไปเลยไปต่อเลยเบียด
ดีเว้ย ได้วะ อ้าวหน้าไปยังดีเลยไปจมตรงนู้นได้ไง ครับ เฮ้ยไปได้ว่ะ ไปได้ว่ะ ได้ เออ ไม่เขาไปได้ไอ้เรานี่แหละ <laughs> มาแล้วครับ lady ครับ lady คนแรกครับ
นี่ lady เหรอ
ดอกดอก เปิดเลย เอาละครับ ไอ้ยกได้ยกได้ เปิดไม่ได้ละ เฮ้ยรับขารับขา เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินโอ้โห จบเลยอ่ะ เอาละครับความมันความมัน ได้แล้ว เอาหลังล่วงหลังล่วง เฮ้ย เออ เฮ้ย เนี่ยเปิดข้ามเลยกว่า โอเค เฮ้ยถอยหลังก่อน มันนะอย่างมันอะฝากแชร์นะครับฝากแชร์ครับ135 festival เอาแล้วเฮียนิรันดร์เล่นอะไรกันแล้ว เอาละบอลบ่อทองครับ บอลบ่อทองโอ้ย ไปแล้วครับ ครับ135ครับ festival เริ่มขึ้นแล้ว ได้เอา ได้วะ มาครับต่อไปครับ ซูซูกิหรือเปล่า เปิดสายเลย ดังเลยมาก หมดแล้วกู
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว นานแล้ว ขวา
เอาละมาลายนี้กลายเป็นลายนี้ยากไปเลยลายนู้นง่ายกว่า
ถ้ามีจังหวะลายง่ายกว่า
ไปไหนนู้น มาแล้วครับมาแล้ว แอน โอ้ย เดี๋ยวจะจับดิ
ตลอดมาทางนี้ดิเนี่ย แมน
โอ้ย ไอ้เหี้ยมัน เหนื่อยวะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ผิดลายผิดลาย
เปิดเลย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  เปิดเลยเปิดเลย
ไปดึงหน้าช่วยหน่อย จับล้อดิจับล้อ เฮ้ย เอา เดี๋ยว ยกหน้ากำเบรกหน้าไว้ ยกหน้าลอยเลยเอาหนึ่ง ไม่ได้ ลงเลยลงก่อนลงก่อนลงก่อน ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย ไปเลยข้ามไปเลย ไปไหนดีกว่าเดี๋ยวขวาเนี่ยไปขวาดีกว่า เนี่ยกระแทกขวาเนี่ย ไปละ เฮ้ย ชิบหายแล้วเกิดการ เร็วๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขึ้นมามันลื่นระวัง ไป ไปแล้วไปปีกุญแจปีกุญแจโอเค ครับเดี๋ยวมาดูที่บ่อครับโอ้โหเหี้ยบ่อนี้ก็ใช่ย่อย บ่อนี้ก็ใช่ย่อย ครับอันนี้กำลังบันเทิงกันอยู่บันเทิงกันอยู่ โอเค มาเลย โอ้ย ปาดมานี่เลย เดี๋ยวหน้ายกหน้า อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าไม่ต้องขึ้นยกข้ามมาก่อน มา เอา เดี๋ยวโอเคปาดเลย เก็บไป โยก โอเค พักก่อนพักก่อน โยกโยก อะไร ครับ เอ้ย <laughs> เอาไว้ เอา มันทำไมไม่เป็นอย่างที่คิดวะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ปาดเลย ตั้งลำเลยอ่ะ เอาไป พุ่งไปได้ให้ได้นะ เฮ้ยอย่ามายังรอยังรอสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไกลไกลเฮ้ยเร็ว มานี่เลยไกลมานี่เลย ไกลมาตั้งไปนี่ง่ายกว่าเปิด มาครับ เดี๋ยวดูช่างไก่ก่อน เฮ้ย ไอ้คันนี้มันไปง่ายมันก็ไปง่ายจริงๆนะเว้ย ครับสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่135 festival นะฮะ เอาละ ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ไหวไหมไหวไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทับขา เดี๋ยวยกแล้วไม่ลงแล้วอยู่ตรงนี้แม่งมันกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แม่งอย่างเจ๋งอ่ะ ไปไงวะง่ายจังเอาไอ้ยาเอ้ยไปอย่างดีไป ใครไปดึงทำไมวะน่ะ มาแล้ว ลายนี้กลายเป็นยากกว่าเนี่ย ต้องกังวลกลายเป็นง่ายเลย ไปไป ไปไปมางี้มางี้ โอเค จังหวะมันได้กันได้เลยวะ มาเว้ย โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โห อะไรวะ โอ้โหมาอย่างดีเลย แจ๋วแจ๋วจัด มาแล้วมาแล้วมันมาเยอะมาเยอะ เด็ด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  ไอเราก็ยุขึ้นซะด้วย เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน ดับเครื่องก่อนดับยังไงวะ ยังไงวะเดี๋ยว น้ำมันออก ฝาถังแป๊บนึง โอ้ฝาถังหักว่ะเฮ้ยรถมาไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ มาเลย ให้ใครเก็บดิ มันกูแหละ สวัสดีครับตาอาจจะลายหน่อยนะ เอ๊ะตั้งลำเบี่ยงไปนู่นเลยง่ายกว่านะ โอเค เดี๋ยวขอเช็ดเลนส์กล้องนะครับ น้อยหนึ่งขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยถ้าอย่างนี้ พันธมิตรพันธมิตร
ไหนบอกคนนะโอ้โห ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปขนาดไหนครับมาร่วมกันลุ้นร่วมกันเชียร์ได้อยู่ตรง หน้าผมนี่เลยครับ แต่สาม สามัญพิโลก ทางในโลก ทางเจ
มองไม่ทันเลย เอาละ นี่ต้องปาดไปนู่นก่อน เฮ้ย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  เรียบร้อย ครับ โคตรมันครับโคตรมันครับแชร์ด้วยครับตอนนี้135 festival สวย โอ้ยบินมาอย่างเท่อะ ใหม่กิ๊กครับใหม่กิ๊ก เปิดเลยนะแป๊บแป๊บให้เปิดนี่เลยนะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยงาม เบาเบากูว่าแล้วกูว่าแล้ว มันแรงจริงๆถ่ายไม่ทันเลย สามาดีเลย โอ้โห ไม่แข่งแล้วกูอะ วิ่งถ่ายเหนื่อยแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วครับ สวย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  โอเค แจ๋วจัด ไปโคตรเนียน มาแล้วครับ สวยงาม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย โอเค มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว สวยสวยสวยโอ้โหแม่งเนียนกริบ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใจคอทำด้วยอะไรวะเนี่ย ยังโหด
101นักขนมหวาน
มาแล้วต้องกลับหน้าแล้ว โอ้โหเนียนเนียน
เบอร์100 ถึง 150นะ
ใจได้แต่จังหวะพลาด
150
ครับ
แม่ เห็นเจ๊ปานก็ชื่นใจครับตอนนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เจ๊ปานที่มือถือครับ
<laughs> ไอ้ยาเครื่องดับ
ถ่ายอยู่ที่หน้าบ่อปูนของเรา
เฮ้ยโอ้โหเอาอยู่เอาอยู่แน่นอน เฮียเด็กเฮีย เฮ้ยอย่างเท่อะผมบอกครับช็อตเมื่อกี้โคตรเท่
แล้วหลังที่ฟ้ามันเรียกมาตัดเดียวนะฮะ
เดี๋ยวจะแคปหน้าจอส่งไปให้นะฮะโอ้โหสวยจัด <laughs>
โอ้โห
สวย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  มาครับ มาแล้ว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้งามไส้ เบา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 
150 ถึง 200นะครับ ตามพร้อมแล้วจุดสตาร์ทได้เลยครับ
เดี๋ยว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  เฮ้ยนี่ครับช็อตสวยๆมันอยู่ครับ เรา
เดินที่เล่นโซได้เลยครับ
สวยทุกช็อตครับ ไม่ได้ทุกช็อตสวยๆอย่างนั้นแหละ สวยสวยจัดอ่ะ ไม่ได้แล้วเบนไปเบนตูดให้น้องก่อนเบนตูดให้น้องก่อน
รวมเพื่อนนะสวย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยปล่อยอ่ะจะยกหน้า ยกไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะถือกล้องให้ผมเลยไลฟ์สด
นักบอลครับตอนช่วง151ก็เว้นระยะให้นักแข่ง open
ถ้าขนมันกรุงเทพก็ต้องเป็นตัวนี้หรือพี่อยากได้ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะมันอยู่ที่ลูกค้าประสงค์ว่าเราอยากได้
เพื่อเป็นการรอรถเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้คิวงานเป็นเดือนสิงหาคมรับรถค่ะพี่
เดี๋ยวเราเว้นได้
ใช่ค่ะเพราะว่างานตอนนี้คิวงานที่อู่
หมายเลขนะครับหมายเลข
พฤษภามิถุนา
100นะครับ107เป็นต้นไปนะครับ นักบอลครับ
การท่องเที่ยวธรรมชาตินี่ตรงนี้ด้วยเหรอ
151ขอ
เอาด้วยเหรอ
ที่
ครับ ปล่อยไปแล้ว มา ต่อไปครับ เอาเฮียรองเท้าหายไปไหนแล้วกู
ไปก่อน
ไอ้เฮียรองเท้าหายไปไหนวะ
อีก10 นาทีหลังจากนี้นะครับผมขออนุญาต
โอเคครับ วันนี้ หมดไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม
ตอนนี้เราพี่ยังมีอยู่ในแผนบ้างนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่แป๊บนึง